กดยัง กดเลย มันย้อนอยู่แล้วสวัสดีครับผมโจนะครับวันนี้อยู่ที่สี่แยกแก่งเสี้ยวนะฮะลองแพนกล้องมาทางนู้นหน่อย สี่แยกแก่งเสี้ยวนะฮะตลาดจะอยู่ใกล้ๆกับสี่แยกแก่งเสี้ยวห่างประมาณ 200-300 เมตรนะครับโดยประมาณนะฮะนะครับ แล้วก็จะมาถึงนะครับมาถึงตลาดนะฮะซึ่งก็เวลาจอดรถนะครับสามารถจอดข้างทางได้นะครับแล้วโดยเฉพาะรถมอเตอร์ไซค์นะครับแนะนำให้จอดข้างทางได้นะฮะส่วนรถยนต์นะครับจะมีลานจอดรถนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับ
เลือกดูกันเลยครับเลือกดูกันเลยนะครับหรือว่าจะเป็นด้านมุมเครื่องประดับประดานะครับรักสวยรักงามนะครับวันนี้มีเงิน10 บาทก็สวมแต่งกันได้นะครับนะไก่งามก็ขนคนงามก็แต่งพี่น้องนะครับนะ
นี่นะครับฝั่งนี้จะเป็นที่จอดรถนะฮะจอดรถยนต์นะครับสามารถจอดรถได้ประมาณ50คันได้นะครับจอดได้นะฮะแล้วมอเตอร์ไซค์นะครับ มอเตอร์ไซค์จะจอดบริเวณข้างทางนะครับบริเวณข้างทางนี้ได้เลยนะครับนะฮะ เวลาขับรถมานะครับจะมีสัญลักษณ์มีกลวยมีอะไรบอกตลอดนะครับนะครับแล้วก็สามารถขับรถเข้ามาจอดได้เลยนะฮะนะครับอันนี้จอดได้ประมาณ50คันนะครับ50คันนะครับมีที่จอดรถให้นะครับนะ ครับเดี๋ยวเราพาไปดูข้างในนะครับ เดี๋ยวเดินวนดูสักรอบนะฮะนะครับ เดี๋ยวต้องเร็วหน่อยนะ <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวกล้องมันจะร้อน พอแดดมันส่องหน้ากล้องพอดี <laughs>
เอาเลยเอาเลยเอาเลยครับนะมาถึงเวลาก็หยิบจับเข้ามาเลือกกันดูเลยนะครับนะซื้อก็ปลอดภัยอุดหนุนก็ปลอดภัยพี่น้องนะ
เมื่อวานนี้เล่นตากล้องหอบไปเลย อันนี้ร้านเสี่ยบรรลือนะครับไก่เหนียวที่สุดในโลกนะครับ
10 ปากว่ายังไม่เท่าตาเห็น10ตาเห็นยังไม่เท่ามือทำกันเลยพี่น้องนะมาพิสูจน์ด้วยสายตาพี่น้องกันเองนะครับนะ
อันนี้ปลานะครับ อันนี้เรื่องของชีส
สินค้าเราถูกกันจริงๆนะครับนะ
เดี๋ยวเราจะรีวิวแต่ละร้านอีกทีนึงนะครับวันนี้ก็
แล้วพี่น้องจะรู้ว่าโอ้มันขายได้ยังไงนี่10 บาทเข้ามาดูกันก่อนนะครับนะทุกอย่าง10
ไปทั้งตลาดก่อนเลยนะ
บาทแค่นั้นเองนะครับพี่น้องนะเลือกเอาเลยนะครับเอากี่ชิ้นกี่อันก็ได้พี่น้องนะ จับดูกันก่อนนะครับจับดูนะครับนะ
อันนี้จะเป็น
ไม่ถูกจริงไม่ต้องซื้อพี่น้องนะ
ของบ้านของป่านะครับเนี่ย
ราคาแค่ 10 บาทแค่นั้นนะครับนะ
นะครับ
วันนี้มีเงิน10 บาทท่านก็จะได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านกันนะครับนะรีบเร่งกันเลยไวนะครับนะกระแสน้ำไม่คอยท่าเวลาไม่คอยใครฉันใดก็ฉันนั้นนะครับนะ
ผักพื้นบ้านนะครับ อันนี้เป็นร้านเจ๊ปาริชาตินะครับขายผักขายหลายอย่างนะฮะเดี๋ยวจะรีวิวอีกทีนึงนะครับอันนี้เอาภาพรวมไปก่อนนะครับ
สิบเดียว เดียวแค่นั้นนะทุกอย่าง10 บาท
นี่น้ำแข็งใสขายน้ำแข็งใสด้วย อันนี้10 บาทนะครับ10 บาทโชคนะครับ ข้างหลังจะเป็นเสื้อผ้านะครับนะอันนี้ยายคำนะครับ ยายคำมาซื้อส่งในนะครับมาซื้อส่งใน
เอานะครับนะมากันเลยครับมากันเลยครับจับมือเพื่อนจูงมือหลานประสานมือแฟนครับควงแขนเดินแอนมาด้านนี้กันเลยนะครับนะ
มาตลอดมาทุกวัน เร็วๆหน่อยนะครับนะ
ไม่ต้องซื้อตั๋วนะครับเดินในกันเลยครับนะมาถึงแล้วก็หยิบจับเลือกดูกันนะครับนะ
บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับแก่งเสี้ยวนะฮะ
ว่าสินค้าเราถูกจริงหรือเปล่านะครับนะ10 บาทนะครับ
นะครับพื้นที่ก็จะกว้างหน่อยนะครับ
อีหยังอีหยังก็10 บาทพี่น้องเลือกกันเลยเอามุมด้านโน้นเลือกกันเลยนะครับนะกระปุกกระป๋องตะกร้าตะแกรงนะครับนะเลือกเอาเลยนะครับทุกถังกะละมังครับอย่างละ10
แล้วก็เร็วหน่อยนะครับเดินนะครับ นี่หมู
บาทแค่นั้นเองนะครับพี่น้องนะ ด้านนี้ก็เป็นเครื่องประดับประดารักสวยรักงามนะครับหรือว่าจะเป็นด้านอุปกรณ์เครื่องขนเครื่องเรือนคุณน้องคุณหนูนะครับก็ชุดละ10 บาทแค่นั้น
ก็ระยะก็ประมาณ กิโลกว่าเกือบ 2 กิโลนะครับเดินรอบแล้ว ร้านค้าก็อยู่ประมาณ100 กว่าร้านนะครับ
ครัวเรือนนะครับนะเลือกเอาเลยครับ
อันนี้แม่ตลับนะครับ
เองนะพี่น้องนะ
ขายปลาร้า
ทั่วไปก็อย่างละ10 บาท 10 บาทแค่นั้นเองน้องเลือกกันเลย
เดินไปเลยก็ได้บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับนะอันนี้เป็นร้านผักนะครับพี่เจี๊ยบขายผักนะฮะ ในฝั่งนี้เป็นปลาแดดเดียวนะครับ ปลาแดดเดียว เดี๋ยวจะรีวิวร้านให้ดูอีกทีนึงนะครับอันนี้เป็น ร้านคุณ จิ๊บนะครับปลาสดนะครับ อันนี้หมูย่างนะฮะยังไม่ได้ย่างนะครับเพิ่งมา อันนี้หมูย่างนะครับหมูย่างนะ หมูย่างนี่กำลัง <laughs> เกิดเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้ไปที่นางั่วนะครับเราคนเยอะนะครับถ่ายลำบากก็เลยถ่ายเร็วหน่อยนะครับนะอาศัยว่าจะได้ ง่ายหน่อยนะครับนี่เป็นไส้กรอกนะฮะ นะครับ ไส้กรอกนะฮะบรรยากาศโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับนะครับแผนกล้องยาวไปเลยก็ได้ดูส่องไปทางนั้นหน่อยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะ ร้านค้าก็ประมาณ110 ล้าน120 ล้านประมาณนี้นะครับนะ วันนี้จะมี2ที่นะครับวันพฤหัสนะครับ จะมีอยู่ที่โรงพักบ้านกลางแล้วก็สี่แยกแก่งเสี้ยวนะฮะแล้วก็วันพุธพฤหัสเสาร์นี่ก็จะเจอกันอยู่ที่สี่แยกแก่งเสี้ยวนะครับนะ3 วันนะครับแล้วพบกันนะครับ